ตะแหน่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อนี้เป็นเวลา วันนี้เป็นเวลากี่โมง อุ้ยไม่ใช่นาฬิกา <laughs> วันนี้มีคนมาหาเรา นั่นก็คือพี่บูมนั่นเองค่ะ พี่บูมเดินทางมาจาก บุรีรัมย์คิดถึงหนูไง เออ คิดถึงยักษ์ไง ก็เลยมาหายักษ์ไง เออ <laughs> พรุ่งนี้เรามีนัดกันค่ะ หมิวชวนพี่บูมไปทำบุญเพราะว่าวันเกิดน้องหมิวนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ แต่ว่าหมิวจะไปปฏิบัติธรรมก่อนวันเกิดนะคะ พี่บูมก็พอดีบังเอิญว่าพี่บูมก็อยากไปปฏิบัติธรรมพอดี เราเลยมีนัดกันค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปปฏิบัติธรรม เป็นเวลาสามวันนั่นเองค่ะ นี่ อบแอบไปไหม
ไป
อบแอบก็ไปนะคะ ไปกัน เราจะไปปฏิบัติธรรมที่ภูลังกาค่ะ วัดป่าบ้านโคกพะทาย อำเภอบึง เอ้ยไม่ใช่สิ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะ
กะสิว่านครศรีธรรมราช
<laughs> ไม่สิ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกินเอ่ย ทำอะไรสู่กันกิน
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ วันนี้จะตำ ตำกุ้งสดนะคะ ตำกุ้งสด ตำกุ้งสดแล้วก็
ผักชุกกี้
ผัดผัก แล้วก็ซุกี้ แล้วก็เฟรนช์ฟรายน่าจะได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เด็กชายบวช เด็กชายบวชไปเอามะเขือเทศ ไม่รู้จักมะเขือเทศนะคะ บอกว่ามะเอิก เออมะเขือ
มะเขือ
โอ้อีกแล้ว มะเขือเทศ พี่บู
มะเขือเทศ
มือว่านนี่มือว่านนี่มีว่ามักอย่างเกาะมักม่วง
อ่านี่นะ นี่นะคะอ้าวนี่มิ้วบอกว่าอ่านี่นะโอ้ยอ่าอ่านี่มิ้วกล้วยนี่นะคะกล้วยกล้วยนึบ
กล้วยนึบทำเองนะคะติ
กล้วยนึบทำเองนะคะท่านนี่ก็แนมที่ใส่กล้วยเห็นไปโอ้เห็นแต่หมักม่วง
หลง อันนี้ก็คือหมักเอิกบานเฮ้าแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกมะอึกเหรอ
มันบ่รู้
<laughs> อาจจะเรียกมะอึก อันนี้ไม่รู้จริงๆภาษาไทยเขาเรียกหมากอะไรคะทุกคน ใครรู้เม้นบอกหน่อยนะคะ
มักบ้านเฮาห้องมักเออกับมักเขือเคีย
มะเขือเคี่ยป่ะ
เขือเคีย
เราจะตำใส่อยู่บ่
ใช่
แล้วก็นี่เลย มะเขือเทศ ไปขอป้ากับลุงมาค่ะ เพราะว่าร้านค้าปิดหมดแล้ว
ตักเลย
ผัดผักป้าเราไปตักผัดผัก อ่ะผัดผักเสร็จแล้วเราจะทำเป็นสองจานนะคะ ทีนี้ ตามมาครับทุกคน เอ่อที่นี่นะคะเป็นแหล่งของ เอ่อนั่น อ่าอารยธรรมในการจัดของท่านแม่นะคะ ขอทุกท่านเชิญมารับชมนะคะ นี่คือ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยแม่เป็นคนที่ชอบอนุรักษ์ของมากเลยนะนะคะ เช่นกระต่ายที่ขาดแล้วนะคะ หรือว่านะคะเอ่อทุกคนดูตรงนี้นะ
ตู้เปิดประทุน
สมัยก่อนนี่เอ่อมีอายุตั้งแต่หมิวอยู่มสามค่ะ แม่บอกว่าอยากเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็นแบบเอ่อตู้ airplane ของฉันหน่อยนะคะ เป็นตู้แบบเอ่อ
ตู้เปิดประทุน
เปิดประทุนนั่นเองนะคะ
แอร์ธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติของสันมากเลยนะคะ นี่ผัดผักค่ะ ผัดผักน้ำมันหอย กินกับข้าวเจ้านะคะ นี่เลย ไปหนึ่งจานค่ะ อบแอบถือไปเลย จานที่สองมาแล้วค่ะทุกคน
นี่นะประเด็น
จานที่สองพี่บูมวันนี้พี่บูมนอนกับหนูนะ อยู่บ่พี่บูมพี่บูมนอนกับหนูนะ อันนี้เราจะล้างกระทะก่อนนะคะ
ไม่ใช่อย่างต่อไป
ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปล่อยให้อบทำไปเลยนะคะ
มา แล้วที่หัว
เอามันเป็นทำสูตรพิเศษ
เราจะมาทำเราจะมาทำตำทำยังก่อนตำ
น้ำกุ้งสด
ตำกุ้งสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะ สูตรผีบอก ผีมาเข้าฝันเมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้บอกยังไม่หมดนะคะ อืม
ตอนเมื่อเจรบี
โฆษณาต้องเข้าแล้วนะคะ อุ้ย
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตา
อันนี้ก็คือมะเกิกนะคะ นี่ อันดับแรกเราต้องเขี่ยมันออกก่อน เขี่ยมะเกิกออก กินยากปานนี้ก็อยากกินเนาะ คนอีสานนี่เนาะ มะเกิก อุ้ยฝุ่นมันจะอีกออกไหม เราต้องนั่งไหม หาแนวหองก่อน เออ หานี่ละหองมันเลย แล้วเราก็ไปล้าง เรายังไม่ไปล้างค่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะไปล้างอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
รถเอกเกิดเรื่องจนได้นะ
ฮะ
รถไฟฟ้า
นั่น
ข้างล่างมันในนี้
เป็น เป็น มีปัญหาเปล่าคะ
กันชนของราง
อืม เดี๋ยวเราสีใส่สีหน่วยก็พอเนาะ เด็กชายบอส เด็กชายบอสผู้ถ่ายคลิปพี่หมิวโดยที่ไม่รู้ว่ามักเอิกเป็นอย่างไรนะคะ นี่งงมากบอกให้ไปเอามักเอิกไปเอามะเขือนั่นแหม่มะเขือเหลืองๆแหม่พี่บูม มะเขือเปาะแหม่
น่าจะสิบรู
นะครับบ่รู้อีหลีครับ
แต่วันนี้จะตำแบบสุดฝีมือเลย
แล้วลูกบักเอิกกับบักเอิกกับบักเขือเปราะกับบักเขือพวงมันคนละอย่างกันนะลูก
ครับ แต่ว่าหน้าตาคล้ายกันครับ
เปาะ เปาะกับไม่เปาะ
อ๋อ
พี่บุ๋มกินขนมจีนไหมคะ มีจะลวกให้กิน
ก็ได้
ขนมจีนเรนูอบแห้งอร่อยอร่อย กินตำกินใส่กับตำกุ้งเนาะ
นั่น เอ้ย
สายกินมาอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน คิดถึงเจ๊หมูจังเลย กับพ่อหมูอินเตอร์จังเลยเอ้ยบ้านพ่อหมูอินเตอร์อยู่ใกล้ๆหนูนะ ใช่ เราจะแอบไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่อยู่ แต่ว่าวันที่บอกเราจะไม่บอกนะคะทุกคนว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์ พ่อหมูอินเตอร์ เราไม่บอกว่าเราจะไปวันไหนนะคะ เห็นหน้าเราก็แสดงว่าวันนั้นแหละ
เราไม่รอแบบ
<laughs> คลิปนี้นะคะเอ่อแปดนาทีเสร็จจากแปดนาทีแล้วนะคะ ก็จะให้น้องบอสไปตัดต่อ นะคะ แล้วก็คิดหัวข้อฝึกฝึกงานฝึกงานฝึกงาน
ผู้ติดตาม
ฝึกงาน ผู้ติดตาม เพราะว่าต้องไปขับรถช่วยพี่ <laughs> ป้าโชคจะไปทำงานแล้ว ต้องต้อง น้องบอสต้องไปเป็นผู้ติดตัดต่อและถ่ายคลิปลงช่องหมิว รัชฎาพร ลำเพลินโชว์ Official เป็นช่องหลักนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปตัดต่อไปตางไปขับรถซอยกันกับใหญ่นี่แหละค่ะ
สอน
ไม่ให้ละครับให้ปะ
สอนสอนพี่ปุ๋มด้วยเด้อ
พี่บูมรถไฟฟ้าหนูหนูขับไม่เป็น พี่บูมพี่บูมมารถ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 พี่บูมก็รถมิวพี่เบิ้งพี่บูมรถเบิ้งรถมิวก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกรถพี่บูมเป็นรถใหม่ไงรถเราเอาแบบขนาดใส่คาร์ดเข้าไปนี่ขานี่จังออกมานี่ต้องนวดกันซะก่อน รถพี่บูมนี่โยกขาไปเลยเด้
ไปว่าได้แล้ว
รถเฮ้านี่เหยียบเอาจนว่าต้องมาท่าน ยานวดซะก่อน
ยับยับ
ไล่ตะกล้องครับ
นั่นอบแอบทำอะไร
แซ่บทำน้ำจิ้มสูตรพิเศษสูตรลับ
น่า
สูตรลับแบบไม่ลับ
วันนี้เราทำกี่เมนูเนี่ย พี่อบมีหอมป้อมปะโอหอมเปย์
เอาว่ายาบอกว่าอยู่ในตู้เย็นเอง
มีไหม
บอก
ขึ้นไปเช็คให้แน่
บ่มี
ขึ้นไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักเกิน แม่เอาไว้สูงเบิด
เนี่ยเสร็จแล้วนี่สมบูรณ์แบบ อุ้ยแสบเด้อบอกตัว
เอาที่เธอสบายใจ
ก็ก็ถึงบอกว่าสบายใจไงทำอย่างนี้
อือฮึ
เน
เดี๋ยวี่
ย
ดิฉันขออนุญาตไปล้างก่อนนะคะทุกคน
เหยียบนะมันดาดนะ This is and that อืม
ไปค่ะ คั่วอัตโนมือแล้วก็แบบคั่วไทยแห้งไทยแบบ ไทย ไทย คั่วแบบไทยไทย เราล้างก่อนเราล้างทุกอันเลย
ข้าว
ข้าวค่ะค่ะเสร็จแล้ว
คือบ่เก็บอันนั้นสักกัน
เขา อัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่งนะคะท่านแม่ค่ะ
ไปกินข้างในดีไหมนี่
ได้หมดเลย ได้หมดเลยค่ะ เราต้องเลือกออกก่อนนะคะเพราะว่า คลิปนี้เราไม่มีอะไรนะคะนอกจากมาดูความซกลกทรงลนของ ศิลปินนะคะ เรามาลุ้นกันว่าตำ กุ้งสดจะออกน่ากินหรือว่าน่าเอาไปทิ้งนะคะ อันดับแรกเราต้องเทล้างถาดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปล้างถาดแป๊บนึงนะคะ โอ้ยสั่งกล่องกับน้ำกวนมาอีหลีนะ
ทุกวินาที
อ้าวถ่ายถ่ายแบบละเอียดไง
ใช่ใช่
รายละเอียดแห้ง
เหยียดโพดเหยียดโพดเนี่ย
เอียดโพดเอียดโพดมา
นั่งกินนั่ง
พร้อม
นั่งกินในให้นางกินนอก แล้วนางกินนั่นตัวนา
โต๊ะหน้าบ้านก็ได้หรือนั่งกิน
ตัวหน้าบ้านเนาะ ต้นหลิวต้องยก
เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยตรงตรง
เออต้นหลิวต้องยกไปนะ ไม่มันมีไฟ
ตรงหน้าบ้านตรงระเบียงเนี่ย
มันมีไฟไหมลูก
มีแม่มี
แม่ว่ามันไฟไฟมันไม่ออกไง
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ค้าส้มตำมาแล้ว
ขายเงี้ยปะ
อืม
ขายเงี้ยปะ
ว่าเงี้ย อย่างนี้แหละค่ะ
ออกแบบอยากจะไปเบรกได้
แอบจะเป็นคนชอบพี่เบกพี่นะคะ
ไอออกแบบเขาแบบ เขาเรียกเขาชงไงชงแบบ
เออค่ะ
มา
ชงมากค่ะเมื่อวานนี้ก็ชงมากพี่บูม
อะไรน้อยแบบ
นี่นะคะกล้วยหนึบ